สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะมาทำเอ่อเพมหน้านะครับ เป็นเพมหน้าไต้หวันนะครับ
วันนี้มาตัดทดเพมหน้ากันนะครับผม มานี้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นลำต้นมา จะตัดไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวค่อยดูเล่นกิ่งลำต้นเพิ่มไปนะครับผม นี่นะครับ เผื่อไว้นิดนึง ตัดแล้วก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับ อันนี้กิ่งสองนะครับผม กิ่งสองก็ จัดการไปเลยครับ มีตานะครับ ก็จัดการไปเลยครับ โอเคครับผม สั้นๆ เดี๋ยวกิ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าลวดก่อนแล้วค่อยตัดนะครับผม เดี๋ยวรอตาแตกออกมาเพิ่มนะครับ นี่ก็จับเข้าลวดขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวรอดูตาแตกแถวนี้อีกนะครับ ค่อยมาเล่นเพิ่มนะครับผม มานี้ ทำง่ายๆนะครับรูปทรง เอาหลักเข้ามานิดนึง แล้วก็อยู่ที่เราชอบด้วยนะครับผม ว่าจะ ให้เป็นรูปทรงยังไงนะครับ อันนี้ก็ ไม้เขาเคย มีปัญหาเป็นโรคนะ ผมก็เลยตัดทดเร็วนะครับผม ก็จะได้เป็นรูปทรงประมาณนี้
หลังจากนั้นนะครับผมกิ่งที่เหลือนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะ เอ่อเข้าลวดนะครับผม เข้าลวดบิดดัดนะครับ ขึ้นทรงไว้นะครับ ผมบิดให้ตาตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ผมนี่แหละก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ